กลับมาช่วงนี้ว่าด้วยเรื่องของตึกSKYY9ที่ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่ว่าประกันสังคมเอาเงินไปลงทุนมูลค่าหลายพันล้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
จนผู้ประกันตนก็ตั้งคำถามว่าคุ้มค่าหรือไม่อย่างไรมีนอกมีในไหมเนี่ยนะฮะปรากฏว่าล่าสุดเรื่องนี้เป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณรักชนกศรีนอกจากพรรคประชาชนก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า
อืม ค่ะ
เรื่องการประเมินราคาตึกแห่งนี้ที่มันสูงขึ้นแบบผิดหูผิดตาเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นเพราะเรื่องของใบรับรองอาคารสีเขียว คือมันจะต้องมีการรับรองเรื่องของตึก
อืม มาตรฐานใช่ไหมคะ
แห่งนี้ ว่ามีมาตรฐานเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็สุขภาพคนยังไงบ้าง
อ๋อ ค่ะ
มันจะมี2ใบรับรอง
ค่ะ
มันจะมี LEED กับ TREES นะฮะ
ค่ะ
LEED เนี่ยเป็นของสากล
ค่ะ
ส่วน TREES เป็นของหน่วยงานไทย
อืม
เพราะฉะนั้นคุณรักชนกบอกว่าไอ้2ใบรับรองนี่แหละที่มันดันให้มูลค่าของตึกแห่งนี้
สูง
มันสูงขึ้นนะครับเอาลองดูรายละเอียดหน่อยท่านผู้ชมครับคุณรักชนกศรีนอกสสกทมพรรคประชาชนนะครับในฐานะ โฆษกคณะกมธ.การจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยคุณวรภพวิริยะโรจน์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับรองประธานกรรมาธิการการเงินการคลัง สถาบันการเงินและตลาดการเงินแล้วก็มีคุณสหัสวัฒน์คุ้มคงสสชลบุรีพรรคประชาชนก็มาร่วมแถลงความคืบหน้าการเข้าลงทุนในอาคารSKYY9ของประกันสังคมนะครับ คุณรักชนกบอกแบบนี้ครับว่าการประชุมกมธ.เมื่อวานนี้มีการเชิญเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงโดยพบข้อพิรุธหลายอย่างเกี่ยวกับการลงทุนในอาคารแห่งนี้นะครับมูลค่าเกือบ 7,000 ล้านบาทโดยเฉพาะบทบาทของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน MFC ที่ไม่เพียงแต่เป็นผู้ประเมินมูลค่าเบื้องต้นแต่ยังจัดหาผู้ประเมินอิสระให้กับทางสำนักงานประกันสังคมอีกด้วย คุณรักชนกบอกนะครับว่า ผู้เสนอตึกเนี่ยเขาอ้างว่าตึกแห่งนี้ได้รับรองมาตรฐาน LEED นะฮะซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสากลสำหรับอาคารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็
ค่ะ
TREES นะฮะอันนี้เป็นมาตรฐานซึ่งพัฒนาโดยสถาบันอาคารเขียวไทยหรือ TGBI เพื่อส่งเสริมการออกแบบและก่อสร้างอาคารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยซึ่งคุณรักชนกบอกว่าไอ้2ใบรับรองนี่แหละ LEED กับ TREES เนี่ยนะฮะทำให้มีการเพิ่มมูลค่าของทรัพย์สินขึ้นไปถึง
โอ้
30% แต่จากข้อมูลของนักวิชาการอิสระบอกนะครับว่า
ค่ะ
ใบรับรองทั้งสองเนี่ยอาจจะเพิ่มมูลค่าได้จริงๆเนี่ยเพียงแค่ 7-10% เท่านั้น
อื
นี่มองว่ามันมีเกณฑ์อยู่นะ
ม
ถ้ามี2ใบรับรองนี้เนี่ยการเพิ่มมูลค่าอาจจะได้แค่
ค่ะ
7-10% แต่ปรากฏว่าตึกแห่งนี้เนี่ยมีการเพิ่มไปถึง 30% นะครับ
ค่ะ
อีกทั้งยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดว่าใบรับรองที่ว่านี้มีอยู่จริงหรือไม่ทำให้กมธ.ของคุณรักชนกเนี่ยตั้งข้อสงสัยต่อความโปร่งใสของข้อมูลที่นำเสนอต่อประกันสังคมว่าเป็นเรื่องจริงไหมลองฟังดูนะครับ
ค่ะ การมี LEED และมี TREE เนี่ยอาจจะทำให้มูลค่าของตึกเนี่ยสูงขึ้นถึง 30% ซึ่งจริงๆแล้วนักวิชาการอิสระก็แย้งว่าไอการมี LEED หรือว่ามี TREE บวกรวมกันเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะทำให้มูลค่าของตึกเนี่ยสูงขึ้นแค่ไม่เกิน 7-10% เท่านั้นนะคะแต่ที่น่าตกใจมากกว่านั้นคือเมื่อวานเนี่ยที่เราพิจารณากันหลังจากที่ท่านสุพนัสมีนชัยนันท์ไปสืบข้อมูลมาว่าทั้ง LEED ทั้ง TREE เนี่ยที่เป็นใบ certificate เนี่ยที่เอามาประกอบการเข้าซื้อตึกเอามาประกอบการประเมินมูลค่าเนี่ยจริงๆแล้วมีใบนี้อยู่จริงๆไหมนะคะปรากฏว่า LEED เนี่ยมีนะคะแต่ว่า TREE เนี่ยไม่มี และกองทุนประกันสังคมก็เพิ่งยอมรับในกรรมาธิการเมื่อวานว่าไม่ทราบนะคะว่า ตึกนี้เนี่ยไม่ได้รับ TREE แต่ว่าในการประเมินนะคะในการลงทุนตอนที่กำลังจะลงทุนเนี่ย เอา2ใบนี้เนี่ยมาประกอบด้วย
นอกจากนี้นะคะ เอกสารที่สำนักงานประกันสังคมส่งให้ทางกรรมาธิการ ยังมีการประทับตราบอกว่าห้ามเผยแพร่นะคะ แล้วเห็นบอกบางส่วนถูกตัดออกไปด้วย
ครับ
โดยที่ไม่มีคำชี้แจงว่า เอ้า หายไปไหนถูกตัดออกไปได้อย่างไร ทั้งๆที่มันเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสิทธิของผู้ประกันตนกว่า 24 ล้านคน
นี่ก็เป็นสิ่งที่คุณรักชนกเนี่ยรวมถึงทีมงาน
ตั้งข้อสงสัย
ก็มีการร้องขอมาตลอดนะ
ใช
ว่าเรื่องข่องอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับประกันสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาชนผู้ประกันตนเนี่ยเขาควรจะรู้นะเพราะเป็นเงินของเขาใช่ไหมแต่นี่คือบอกว่าห้ามเผยแพร่
ใช่ค่ะ มัน ใช่ค่ะ และมีบางส่วนถูกตัดไปด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ
คุณวรภพบอกแบบนี้ว่าจากการตรวจสอบเอกสารค่ะ เป็นเอกสารประเมินทรัพย์สิน พบว่าในปี 65 ตึกนี้เป็นตึกร้างอยู่เลย ประเมินกลับคาดว่าจะมีผู้เช่าถึง 80% ในปี 67 ทั้งที่เขาบอกปีที่ผ่านมาในผู้เช่าเฉลี่ยแค่ 26% ค่าเช่าจริงเฉลี่ย 550 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน เรียกว่าต่ำกว่าราคาประเมินที่ตั้งไว้ 700 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนนะคะแล้วก็บอกว่าการประเมินรายได้ที่อยู่ที่
ครับ
400 ล้านบาทต่อปีเนี่ย แต่ข้อมูลจริงอยู่ที่แค่ 48 ล้าน ผลประกอบการในปี 67 ก็ขาดทุนไป 20 ล้านนี่ไง สะท้อนถึงความคลาดเคลื่อนในการประเมินที่ห่างไกลข้อเท็จจริงเป็น 10 เท่าเลย
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสหัสวัฒน์ก็บอกว่ามันมีความผิดปกติในกระบวนการตัดสินใจและการประเมินราคาทรัพย์สินที่อาจจะมีการเจตนาให้ราคามันสูงเกินจริงอาจจะมีการบิดเบือนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องของใบรับรองหรือมีความจงใจให้เกิดความเสียหายต่อกองทุนประกันสังคมหรือไม่เนื่องจากว่าผู้เสียหายที่แท้จริงเนี่ยคือผู้ประกันตนทั่วประเทศเดี๋ยวจะมีการเดินหน้ายื่นตรวจสอบบริษัทเอกชนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ
ค่ะ